สวัสดีครับ ผมคิวทอง นุ้ยสี่มุมเมืองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เจ็ดวัน
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่นุ้ยสี่มุมเมืองครับ
ก็อยู่ที่ คลองอะไรนะตอนนี้
คลองสี่ครับลำลูกกา
อยู่คลองอืมมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็เพชรน้ำหนึ่งแล้วก็เดชสุพรรณครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบห้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกห้าครับ
น้ำหนักไปปล่อยประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสองกว่า
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับธนูพิษ เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรกที่เจอเขา
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาป่ะ
ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
ก็ฝีมือตีนซ้ายครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยนะอย่างอันนี้เราเขายกคู่เรามาแทนด้วยป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ก็เราก็ซ้อมอยู่แล้วจริงๆเรามีรายการอยู่ไหม
ซ้อมอยู่แล้ว มีครับ วันที่หกครับ
อ๋อก็เลยเลื่อนมานี่เลย
ครับ
เงินเดือนออกไวว่างั้นเถอะ
ใช่
<laughs> ไฟต์สุดท้ายนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
สุดท้ายต่อยที่รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเจอใคร
เพชรปราสาทครับ
เป็นไง
ชนะ
อ๋อชนะเข้ามาตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อย ร้อยปอนด์ครับ
อืมวันนี้ต่อยร้อย
ร้อยสิบสอง
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่ครับ
เมื่อเช้าสอบแล้วเป็นไงบ้าง
ร้อยสิบเอ็ดจุดหกครับ
มันก็คือมาขาดนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวกลับไปกินก็
ครับ ครับ
เข้าเหมือนเดิม
เพิ่มกว่าเดิมครับ
อืมแล้ว เรา ตอนนั้นต่อยวันนั้นชนะปุ๊บแล้วเราก็หยุดไปทั้งหมดกี่เดือนตั้งแต่โควิด
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนได้แต่ไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ ไม่
ก็คือก็อยู่ที่ค่ายอะนะ
ครับ
ก็คือทำร่างกายอยู่ พอมีรายการเราก็พร้อมได้เลยใช่ไหม
ใช่
อืมยัง พอหยุดวันนั้นปุ๊บเราก็ ไม่ได้ออกไปไหนแล้วสบายสบายแล้ว
ครับผม
อืมอย่างเมื่อเช้านี้มาสอบก็คือมาขาดนิดหน่อย
ร้อย ใช่
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ก็แปดสิบแล้วครับ
แปดสิบกว่าไฟต์เนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ยโสธรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับ ฝาก ติดตามเชียร์ผมด้วยนะครับ เย็นนี้ทำเต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนนะครับผมมากน้องชาย
ครับ